ขอถามว่าช่วงนี้เนี่ยมีอาการเจ็บหัวบ่อย จะเกี่ยวกับไปฉีดวัคซีนบ่จ้า
อืม
น่าจะไปฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการปวดหัวบ่อยๆค่ะคุณหมอ
ค่ะ ก็ ในบางกรณีเนาะก็เจอได้ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็คือมีอาการปวดหัวไม่สบายเหมือนกับเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะอยู่ได้ตั้งแต่ช่วง2-3วันจนถึงบางคนก็ถึงเกือบอาทิตย์หนึ่งแต่ส่วนใหญ่อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าอาการปวดอ่ะมันปวดรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทานยาไม่หายมีอาการแบบอ่อนแรงตาพร่ามัวอะไรพวกนี้เนี่ยหมอว่าก็กลับไปให้คุณหมอที่ประเทศอ่ะที่เรารู้จักเป็นที่ศูนย์อนามัยหรืออะไรก็ได้ลองตรวจดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืมอืม
เพราะจริงๆโอกาสเกิดผลข้างเคียงที่เขาออกข่าวมาไอ้พวกลิ่มเลือดอุดตันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาการหนึ่งที่มันแสดงออกมาได้ก็คือเรื่องของปวดศีรษะเนี่ยแหละแต่ว่าเจอน้อยนะ
อืม
เป็นแบบในล้านล้านล้านคือแบบน้อยมากจริงๆนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถามว่าเจอได้ไหมเจอได้ แต่มันควรจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆภายใน1สัปดาห์ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นนานมากกว่านั้นนะหมอว่าไปตรวจร่างกายให้มั่นใจดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปรี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223